ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปเรามา reaction กันแล้วครับผม ตัวอย่าง Gen Y The Series วัยวุ่นวุ่นวายรัก อันนี้คือ อี พี ที่สิบ อี พี ที่สิบแล้วนะครับ ก่อนจะพูดอะไรกัน อากาศเปลี่ยน ก็ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องใกล้จะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน subscribe แล้ว ฝากด้วยนะครับ เกริ่นนิดนึงแล้วกัน อี พี ที่เก้า จบตรงที่กลับจากล่องเรือ อ่า คู่พี่กิตกับมาร์คอยู่ที่คอนโดพี่กิตด้วยกัน แล้วก็มีฉากที่น่ารักกุ๊กกิ๊กประมาณนั้น ส่วนที่น่าสนใจอ่ะหยกรู้สึกว่าหยกโฟกัสไปที่พี่ธนูหมอธนูกับ ในเรื่องคือชื่ออะไรอ่ะพลอ่ะ น้องไผ่ที่เป็นน้องชายของหมอกิตอ่ะ ที่เขาแบบเหมือนมี destiny เจอกันแล้ว ไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง แต่เหมือนว่าทางหมอธนูอ่ะจะเอนไปทางไผ่มากๆเลย เราคงต้องมาเดากันว่ามันจะเป็นยังไง ในคืนนี้ครับผมที่เขาจะ on ทางช่องสามให้เราดูกันใน อี พี สิบ เรามาดูตัวอย่างแล้วมา reaction ไปพร้อมๆกันเลยครับผม ซีนเนี้ยหมอธนูโคตรหล่อเลย ดุนน้อย
พี่คิดว่าเด็กเรียนอย่างพี่เนี่ย เวลาอยู่บนเตียงเนี่ย
แซวเก่ง
จะ พ่อ จะไปไหนก็ไปไป อย่ามายุ่งกับป๊อก
เอ้า เปิดอีกคู่นึงแล้ว
เรื่องที่เราเห็นในวันนั้น พี่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆหรือเปล่า พี่อยากจะขอห่างกับวายุสักพัก
เชี่ยโอ้ยโอเค ตัวอย่างจบไปแล้วอย่างรวดเร็ว เอาพอยที่ผมสนใจก่อนละกัน พอยแรกคือ พี่อยากจะหอห่างจากวายุสักพักที่หมอธนูมาบอกมาร์กกับบอกกิจ บอกหมอกิจ คือเรารู้สึกเลยว่า คือง่ายๆ วายุเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหมือนศูนย์กลางของกลุ่ม เป็นเหมือนน้อง เป็นเหมือนเพื่อนที่ทุกคนรักอะไรเงี้ย ทำให้มาร์คที่สนิทมากก็จะเป็นห่วงเพื่อนมากๆ หมอกิจซึ่งเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของวายุ ก็จะเป็นห่วงน้องคนนี้มากๆเช่นกัน ดังนั้นจึงการที่หมอธนูจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะมาบอกเพื่อนสองคนนี้ แล้วก็น่าจะชัดเจนการที่ธนูพูดแบบเนี้ย ก็น่าจะไปลองศึกษาดูใจหรือคบกับไผ่ดู หยกเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ต้องเข้าใจข้อหนึ่งนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ธนูอ่ะ คือนักเรียน คือนักศึกษาปีสามนะ ส่วนใครอ่ะ ไผ่อ่ะ คือเด็กปีหนึ่ง มันเหมือนเจนต่างกันเหมือนคนอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ กับคนอายุสิบแปด มันห่างกันไม่เยอะจริง แต่เจนไม่รู้มันจะยังไง อันนี้ในคิดในมุมของความเป็นจริงนะ แต่ถามว่าในความน่ารักอ่ะ โคตรน่ารักเลย หยกรู้สึกว่ามันก็น่ารักดี แต่ใจลึกๆอ่ะ หยกกลับรู้สึก ถ้าหยกเป็นคนถ้าหยกมองมองหยกก็อยากให้ได้กับวายุมากกว่าเพราะมันก็ดูน่ารักอะดูกันพอดีดีอะไรเงี้ยครับผม อีกซีนนึงซีนเปิดมาเลยแล้วกัน ที่เขาพูดถึง น่าจะเป็นที่ต่อจากตอนจบ อี พี เก้าเลยครับที่หมอกิจกับมาร์คไปนอนอยู่ด้วยกันที่คอนโดก็แซวแหละแล้วดูน่าจะมีซีนน่ารักน่ารักที่หมอกิจแบบ แบบ เล่นกับมาร์คอีกเป็นยกเผลอๆเบรกแรกทั้งเบรกเลยซะด้วยซ้ำมั้งคู่เนี้ยโคตรน่ารักเลย ส่วน ซีนของไผ่กับหมอธนูที่อยู่บน rooftop ที่บนดาดฟ้าครับอันนั้นเรารู้สึกเลยว่ามัน คนดูดูใสมากๆไม่เคยมีความรักไอ้คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะ ถ้าไม่ไม่ตัดเรื่องวายุถ้าตัดเรื่องวายุออกไปนะ สองคู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆเชียวแหละ แล้วก็เปิดตัวคู่ใหม่ซึ่งเราเห็นเขามาสองคนมานานแล้วแหละ ก็คือคนที่เป็นประธานรุ่นเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ทั้งสองคนเลยนะกับคนนึงที่เป็นนักว่ายน้ำอ่ะ นักว่ายน้ำชื่อแบงค์อ่ะนอกเรื่องชื่อแบงค์แต่ในเรื่องผมไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ เหมือนมีประเด็น น่าจะเป็นเรื่องชกต่อยหรือ something แล้วก็ไปดูแลกันประมาณนั้นมั้ง maybe สั้นๆประมาณนี้กันครับคลิปนี้ก็น่าจะมีความเข้มข้นในความรักของ หมอกิจกับ มาร์คที่จะดูกุ๊กกิ๊กต่อไปเรื่อยๆแน่นอนเดี๋ยวเชื่อว่าอย่างนั้น ส่วน ก็เป็นการใน อี พี นี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นของความรักและการเรียนรู้ของหมอธนูกับ ไผ่น้องไผ่ยกดาวนะ แล้วไม่เห็นวายุเลยอ่ะไม่เห็นน้องบาสเลยใน ในตัวอย่างเนี้ยไม่รู้บาสจะเป็นยังไงถ้าจะต้องผิดหวังในความรักอีกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันคืนนี้นะครับผมตอนกี่โมงจำไม่ได้อ่ะ ตอน หยกรู้แค่ว่าช่องสามรู้กี่โมงแต่ในแอปอ่ะตอนห้าทุ่มยี่สิบหยกอาจจะดูในแอปเพราะตอนช่วงเวลา on air จะไม่ว่างแล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกด subscribe ช่องด้วยบาย